สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Namou Tarot นะคะ อีกครั้ง วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปเกี่ยวกับทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานดีกว่านะคะ เพราะครั้งที่แล้วเป็นในเรื่องของความรักไปแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาทำในเรื่องของการงานว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปหน่อยค่ะว่า Energy ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร การงานของคุณที่เจอเป็นอย่างไร อาชีพที่คุณทำเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ลองให้ไพ่เช็คก่อน Justice นะคะ เอิ่ม บางคนทำงานเกี่ยวกับเอกสาร เป็นทนายความ อัยการ เป็นนักคดีความ ทำงานเกี่ยวกับตัวหนังสือ ทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจ เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า ก็ได้นะคะ อ่ะ อ่ะ แนวสอดนะคะ เป็นคนที่ทำงาน เวลาทำงานนี้ก็จริงจังน่าดูเลย เป็นคนค่อนข้างที่จะดุ แล้วก็จริงจัง มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ไม่ปล่อยงานนะ ไม่ ไม่ปล่อยงานแบบอะไรก็ได้อะ ไม่นะคะ เจ็ดถ้วย บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับความสวยความงามนะคะ อะไรพวกนี้ก็ได้นะ ขายสร้อยต่างหูอะไรอย่างนี้นะคะ ความสวยความงามอะ สิบดาบ อืม โอ้โห สิบดาบนี้ เหนื่อยไหมคะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ เหมือนจะเหนื่อยเลยเนาะ อืม งานเยอะนะคะ The Lover โอ้ The Lover นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับการจัดสวนก็ได้ ความสวยงามต่างๆนะคะ เครื่อง เครื่องประดับ ร้านทำผม จัดสวน ขายน้ำหอม ทำน้ำหอม เกี่ยวกับอะไรที่มีเสน่ห์ ความหอม ความสวยงาม หรือบางคนอาจจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ เป็น ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ ไอจีเกอร์ เฟซบุ๊กเกอร์ <laughs> อะไรเกอร์เกอร์นะคะ นี่ The Lover นะคะ นะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ อ่ะ ตอนนี้นะคะ energy ของคนที่เข้ามาดูเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย เราอย่างที่บอกไปนอกจากอาชีพที่บอกไปนะคะ เราอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการเจรจานะคะ ตัดสินใจนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของสัญญาอะไรบางอย่างนะ ที่เราจะต้องพิจารณาต้องดูนะคะ อืม หรือเราเป็นคนค่อนข้างที่มีความละเอียดนั่นแหละในการทำงานจริงจังดุนะคะ แล้วก็บางทีเราก็กังวลกับผลงานที่เราทำมาว่าจะออกมาดีหรือเปล่าหรือไม่ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเบื่องานแบบเบื่อแบบรู้สึกเหนื่อยกับงานมากที่ทำอยู่นะคะ อืม กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของงานมากๆ จนมีความคิดว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ดี จะไปหรือไม่ไปดีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ จะมีทางเลือกในเรื่องของการงานเข้ามาให้เราได้เลือกด้วยนะคะ ว่าจะอยู่ไม่อยู่ย้ายแผนกย้ายงาน เปลี่ยนงานดีไหมหรือทำอะไรดีไหมอะไรเงี้ย อืม ประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ไปต่อ ลองฟังดูก่อนนะคะ เผื่อเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของคุณ ตอนนี้การงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง บางคนก็ต้องเดินทาง ออกไปหาลูกค้า หาเงินนะคะ เป็นตัว ตัวทำเงิน <laughs> ให้กับแผนก ให้กับฝ่าย ให้กับบริษัทนะคะ อืม จริงๆการงานของเราค่อนข้างดีนะ แต่ช่วงนี้อาจจะคืองานงานดีเงินเยอะอะค่ะ งานดีเงินเยอะ งานเยอะเงินดีอะค่ะ ประมาณอย่างนั้นอะ ยิ่งทำเยอะถึงจะเหนื่อย หรือจะไม่ได้พักหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็นะ ก็ถือว่าเป็นงาน เป็นงานที่ดีเงินที่ดีนะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องไปเจรจาหรือมี เอางี้ ช่วงเนี้ยเราก็มุ่งมั่นนะ ตั้งใจทำ ทำงานเนี่ย ตามปกติที่เราเป็นอยู่แล้วล่ะค่ะ บางคนก็ต้องออกไปหาลูกค้าทำรายได้อะไรอย่างนี้ เป็นเซลล์ บางคนเป็นเซลล์ก็ได้นะ ต้องไปวิ่งยอดหายอดนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีเป้าหมายใหม่ๆ มี passion ใหม่ๆนะคะ หรือต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ อืม ต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็งานค่อนข้างล้นมือเลยค่ะ งานค่อนข้างล้นมือ อาจจะมีงานเก่าๆที่เคยทำนะ ก็เอากลับมาถูกเอามาทำใหม่ หรือว่าแบบเป็นเป็นงานเก่างานดอง หรือมันจะมี เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอลองดูก่อนดีกว่า ขอดูว่าดีกว่าอืม คือบางทีมันอาจจะแบบไม่ใช่งานเก่างานดองหรอก เหมือนมีงานเก่าๆให้มาทำใหม่ แต่งานที่คุณทำอยู่นะผลงานออกมาค่อนข้างดีนะคะ ได้รับคำชม คำชมเชย ได้รับรางวัล ได้รับเงิน ได้รับของขวัญ ก็เป็นไปได้นะ คือถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนัก ต้องเอา หรือมีโปรเจกต์เยอะ ทำงานเยอะเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้อย่างดีนะคะ เลยจริงๆนะ จริงๆ ถึงเนี่ย ตอนแรกที่บอกมันมีสิบดาบขึ้นนะ เราอาจจะเหนื่อยกับมัน เราอาจจะไม่มั่นใจ หรือมันมีจินตนาการมากมายเกี่ยวกับเรื่องของงาน ความคิดมากมายเกี่ยวกับเรื่องของงาน แต่งานที่คุณปัจจุบันช่วงนี้งานของคุณที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ ได้รับคำชมเชยนะ ด้วย ในเรื่องของสิ่งที่เราลงแรงลงลงมือไปนะคะ อ่ะ บางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ ส่วนใหญ่คนที่มาดูอาจจะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองก็ได้ อืม ขายเสื้อผ้า ขายของ ขายเครื่องประดับความสวยงามอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น อืม อ่ะ ขอรวบก่อน ไม่ต้องขยายมากค่ะ อันนี้มันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ถามว่าในเดือนนี้ ในช่วงนี้ด้วย ในช่วงนี้สิ่งที่คุณต้องรับมือกับงานที่คุณต้องทำ มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่ต้องรับมือต้องเจอเจอ เกี่ยวกับเรื่องงาน มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่ต้องรับมือเจอเจอนะคะ Page of Swords Temperance ห้าไม้เท้า อืม ว้าว ไม่มีกระดิ่ง <laughs> ลืมเอากระดิ่งมา โอ้ The Empress The Empress The Emperor นะคะ ออกมาขึ้นมาพร้อมกันสองใบเลย เก้าดาบ อืม ห้าดาบ Nine of Cup สามเหรียญ เก้าไม้เท้า สิบดาบ ใต้สำรับ King of Swords อืม อืม ช่วงนี้นะ สิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะคะ อันนี้มันจะสะท้อนไปนิดนึงเนาะ สิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะคะ เรื่องของคำพูด การตัดสินใจ การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาของเรา การมีปัญหากับคนที่มีอำนาจนะคะ ต้องระวังกับหัวหน้าเราอย่างนี้นะ อืม และนอกจากนี้อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างด้วย เช่นเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานนะคะ เปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน เอ่อ ย้ายสถานที่ทำงาน ย้ายแผนก ย้ายฝ่าย ย้ายตำแหน่ง อืม ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเครียดแหละ ที่งาน งานที่จะต้องเจอนะ อาจจะ อาจจะเครียด ให้ระวังเรื่องของคำพูด ความคิดด้วยนะคะ อือฮะ การพูดจาค่อนข้าง ค่อนข้างมีผลเลยนะ อย่าพูด เราเป็นคนพูดตรงก็อย่าพูดตรงมากนะคะ เพราะเราเป็นคนเวลาเราทำงานเราจริงจังนะคะ แต่ว่าการจริงจังบางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับเราเสมอไปนะคะ เราก็จะเอามาเครียดในภายหลังก็ได้นะ อืม แล้วก็ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้าย การถูกหักหลัง การถูกแกล้งด้วยนะคะ ถูกแกล้ง ถูกโกง ถูกอะไรก็แล้วแต่ ต้องระวังเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ โอเคไหม แต่จริงๆก็ถ้าในกรณีถ้าเรามี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้างานที่เป็นผู้ชายนะคะ เขาก็พร้อมที่จะ ที่จะ support เรานะ หมายถึงถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไปถามไปปรึกษาเขาได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้าเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เราอาจจะเกรงใจเขาเนาะ หรือตัวของหัวหน้าก็อาจจะ กังวล เกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวเราในช่วงนี้ที่จะมีผลกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะ อืม อาจจะอยากให้เราแบบลอง ทำอะไรอย่างอื่นดูไหม ลองย้าย หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเขาก็กลัว กลัวเราจะลาออกด้วยอะ เขาก็อาจจะกลัวก็ได้นะ เพราะบาง บางทีเราเป็นคนจริงจังอะเนาะ อืม นะคะ แบบนั้น อ่ะ ขอดูหน่อย ขอ ขอดูหน่อย Page of Swords คืออะไร ขยายความหนึ่งใบค่ะ อ่า Page of Wands นะคะ The Empress ค่ะ ขยายความหนึ่งใบ อัศวินถือเหรียญ ขยายความห้าไม้ค่ะ เจ็ดดาบ เอ่อ ขยายความ The Empress ค่ะหนึ่งใบ The Lover น่ะ เห็นไหม อืม เก้าดาบค่ะ ขยายความเก้าดาบหนึ่งใบ The Star คือเห็นไหมคะ คือด้วยความที่เราอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงเนาะ หรือว่า บางทีเราก็เป็นคนดื้อแหละ เออ ก็ ให้เรานิ่งเนาะ ให้เรา ให้เราแบบว่า กลับมาโฟกัส บางทีเราอาจจะอยากไฟกับใครเพื่อความถูกต้อง นะคะ อาจจะหัวหน้าเรา ทำไม่ถูก หรือเพื่อนร่วมงาน รุ่นพี่อะไรของเราทำไม่ถูกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเป็นคนตรงอ่ะ ก็อาจจะอยากจะ พูดอะไรเงี้ย แต่เราไม่ต้องหรอกค่ะ บางทีเราก็โฟกัสในสิ่งที่เราควรต้องทำก็พอ นะคะ นี่เห็นไหม The Emperor เนี่ยก็คือยังไงเขาก็พร้อมที่จะ support เรานะคะ ถ้าเป็นหัวหน้าผู้ชายหรือเป็นแบบเป็น คนที่ทำงานที่ที่เป็นผู้ชายที่มีผลกับเราหรือตัวเราเองเนี่ยก็ได้นะ อืม ยังไงก็คือ ยังโอเคอยู่นะคะ เขาก็ยังจะพร้อมจะ support เรา ด้วย ให้ระวังเรื่องของ คำพูดอะไรบางอย่างอะนะคะ ที่ มันจะแฝงไปด้วยการ ตีกันแบบในๆเหน็บกันไปเหน็บกันมาพูดกันไปพูดกันมานะคะ เป็นความคิดแบบ ทะเลาะกันอยู่ข้าง แอบ แอบ แอบไม่ชอบกันอะแอบไม่ถูกกันอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของงาน อ่าฮะ อ่ะ แล้วก็ The Empress นี่เห็นไหมคะ เขาก็อย่างที่บอกไปอ่ะเขาอาจจะกลัวเขาเขาอาจจะกลัวว่าเราจะเปลี่ยนใจหรืออะไรก็เลยจะให้เราย้ายเราเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้เราก็ได้ถ้าหัวหน้าเราเป็นผู้หญิงนะคะ อืมเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะเสียเราไปหรอกเพราะว่าเราเป็นบุคลากร <laughs> เป็นคนที่ทำงานดีทำงานเก่งนะเขาก็อยากจะคีปเราเอาไว้นะคะ ความเครียดเนี่ยจริงๆความเครียดเราน่าจะคิดไปเองด้วยอะเพราะเราเป็นคนที่ทำงานนะเป็นคนจริงจังไงก็อยากให้งานทุกอย่างออกมาดีไม่ต้องห่วงนะคะงานที่คุณคิดคุณเครียดอะมันออกมาดีอยู่แล้วมันเป็นที่พูดถึงของคนในที่ทำงานอยู่แล้ว นะคะคุณทำงานเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก นะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ อ่ะขยายความห้าดาบค่ะ นี่ไง อืม King of Pentacles เนี่ยให้ระวัง อีโก้ของของของคนอื่นอีโก้ของเราด้วยนะคะ ขยายความ อัศวิน ถือถ้วยค่ะ นี่เห็นไหม อ่ะ ขยายความสามเหรียญค่ะ อืม King of Cup ขยายความเก้าไม้เท้าค่ะ น่ะเห็นไหม เด็กถือเหรียญเห็นไหมทำไมเห็นไหมเยอะจัง <laughs> ใบสุดท้ายค่ะสิบดาบ สำหรับใต้สำรับคือ The Fool นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกอะค่ะให้เราระวัง จะไปมีปัญหากับคนที่มีอีโก้ให้ระวังไปมีปัญหากับหัวหน้างาน ของเราด้วยนะบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องพูดทุกสิ่งทุกอย่างในตามสิ่งที่เราคิดนะคะไม่จำเป็นเลยนะ โอเคไหม นะคะ หัวหน้างานที่เป็นผู้ชายหรือที่ถ้าเราทำงานกับหัวคนที่เป็นผู้ชายเนาะ เขาก็จะพร้อม support เรานั่นแหละ ให้โอกาสเราในเรื่องของงานได้ไปพบเจอคนใหม่ๆ นะคะ อาจจะชี้แนะแนวทาง เป้าหมาย นะให้ไปพาไปเจอผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม ในเรื่องของคำพูดอะอย่างที่บอกแหละเพราะว่าเราถ้าเราไปพูดอะ มันจะมีใครบางคนนะเขาเอาเอาเก็บไปคิดพอเขาเก็บไปคิดเนี่ยเขาก็จะไปพูดลับหลังเราก็ได้แล้วมันก็ทำให้ มีปัญหากันอะก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของคำพูด อืม เนี่ย ก้าวไม้เท้ากับเด็กถือเหรียญเนี่ยมันก็คือไม่ต้องกลัวนะคะมันคือความกลัวแหละความกลัวแต่จริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนกับ เราได้รับ เขาเรียกว่าได้รับเหรียญอะ เออ บางที บางทีนะคะ ทางเลือกที่เราจะต้องไปหรืออะไรก็ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นทางเลือกที่ดี จะเป็นเลือกซ้ายเลือกขวามันเป็นทางเลือกที่ดีทั้งนั้นค่ะ นะคะ ยังไงเราไปก็ เราจะได้เหรียญนะคะ มันเหมือนกับเป็นการได้สิ่งที่เราคอยนั่นแหละ สิบดาบกับ นาย เออ นาย อ้าย เอิ่ม เก้าเหรียญนะคะ อ่ะ ก็คือ
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์ มัน มันดับ โอเคค่ะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ สิบดาบกับ เก้าเหรียญมันก็เหมือนกับ เอ่อ ให้ระวังเรื่องของความมั่นใจ เรื่องของอีโก้นะคะ เรื่องของความมีเสน่ห์ของเราเหมือนกันนะ เออ นั่นแหละ ถ้าจะต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องนี้ อืม การถูกหักหลัง การถูกใส่ร้าย การถูกกลั่นแกล้งนะคะ จากเรื่องนี้แหละ เท่านั้นเองนะคะ โอเค แล้ว สำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ถามอะไรดีกะ แล้วงาน ที่ทำอยู่ มีเกณฑ์ ต้องเปลี่ยนแปลงไหม หรือว่าให้คงทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆ งานที่ทำอยู่ดีแล้วใช่ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม เพราะว่า มันขึ้นมีตัวเลือกขึ้นมาเป็น The Lover เนาะ เราจะมาให้ไพ่เขาทำนายกัน ว่า แล้วควรต้องเปลี่ยนงานหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ ห้าเหรียญ หนึ่งดาบ Temperance King of Pentacles สามถ้วย แปดไม้เท้าไปแปดถ้วยนะคะ The High Priestess สิบดาบเอ้ยสิบไม้เท้า The Chariot โอเค โทรศัพท์ดับอีกแล้วนะคะ อันนี้คือสองดาบนะคะ อ่ะ มันอยู่ที่ว่า ต้องรีบพูดแล้วแหละ มันอยู่ที่ว่าถ้าหากว่าเราอย่าไปกลัวมันนะคะ หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปกลัวในเรื่องของเรื่องของการทางการที่จะต้องจากลาอะไรบางอย่างออกไปนะคะ หรือต้องเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ บางคนนี่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ งานบริษัทต่างชาติ หรือว่าจะได้ไปทำงานที่เมืองนอกต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้มันอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะคะ แต่ที่มันทำไม่ได้เนี่ย ที่ตอนนี้มันยังชะงักอยู่แบบนี้ก็เพราะว่าเราไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองนะคะ ความจริงแล้วทำออกมาได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานหนักนะ เราไม่ต้องคิดมากผลของเรื่องของความสำเร็จมันก็จะมาแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าใครมีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำงานร่วมกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ ถ้างานงานนั้นมันมันเป็นแบบแบบที่บอกเนี่ยนะคะ ให้คุณทำสิ่งนั้นไปได้เลยนะ เลือกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล โอเค ตอนนี้ก็อ่ะตามนี้ เพราะว่าเหมือนโทรศัพท์อาจจะไม่ได้ <laughs> work เท่าไหร่แล้วตอนนี้นะคะ ขุนความจำจะไม่พอ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับใครที่รับฟังจนจบนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยขอโทษด้วยนะคะ หากใครต้องการจะคอมเมนต์ก็ขอคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ รบกวนติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทราบข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆของทาง Namou Tarot นะคะ ส่วนหากใครต้องการที่จะดูดวงก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีที่จะปรึกษาให้คำปรึกษาแล้วก็ไขดวงชะตาของทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Namou Tarot นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ